เยอะเป็นเจ้าตำรับยา
รับกาแฟร้อนโอวัลตินนะคะ
โอ้คุณพ่อดะลังมาเปิ้นตมาโยชโนดเอาปัจจัยดะขนองนี้ อนุโมทนานะครับดาบตำรวจธนิตอัมพรจันทรานนท์นะครับสิบตารางวาหนึ่งพันบาทเจ้าค่ะ อ้อยละเอาเฮบันเดงบันโมทนาฟังเด้อ โอ้ขวาวศินรินมากันแล้วเลขาตำบลเลขาอำเภอ ได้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 
ช้อนอยู่นี่นะจ๊ะตักถั่วได้เลย
นิมนต์ครับเลขาจาก
เนี่ย
ขวาวศินริน
ไอศครีมหนูอร่อยมากเลยนะจะบอกให้
ต้นปัจจัยเป็นต้นใหญ่ๆนะครับ
แต่ไม่พอโชว์สะดือให้ดูด้วย
โยมเหมาะจะถวายที่ไหน
หยิบช้อนนะคะกับถั่วด้วยนะคะ
เจริญพร ตรงด้านกองข้างนอกก็ได้หรือถวายข้างในก็ดี
โอ้ยาย
โยมบางคนอยากจะถวายกับหลวงพ่อนะ เเพราะฉะนั้นไม่ขัดข้องนะโยมนะ ใครมีนาฬิกาขอดูเวลาหน่อยหนึ่ง เพราะเราทำงานต้องตามเวลานะครับ เด็กชายอิทธิพรนักกล้าหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ สาธ
กินเสร็จุแล้วมากินกาแฟนะกาแฟโอวัลตินนะ
ครับ ไม่ต้องไม่ต้องเอากลับบ้าน โยมถามว่า
จ้าจ้า
โฉนดเอาไปไหนตอบว่าเอากลับบ้านใส่กระเป๋าเป็นที่ระลึก โฉนดวัดหลวงปู่เห โฉนดวัดป่า พนมกร เอ่อเราได้มาประกอบพิธีแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็เป็นการประกอบพิธี ที่งดงาม พระเดชพระคุณเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาแบบสั้นๆเมื่อวาน เพื่อ เมตตาให้ท่านเจ้าคุณแผ่นทองเมตตานั่งปรกแต่ท่านกลับก่อนนะครับผมให้เจ้าอาวาส ได้นั่งปรกโยมปัจจัยใส่ตู้โยมเอายศตางดะตู้สั้น คุณพ่อเสริมเนืองหน้านะครับหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาคุณพ่อสอนพึ่งพาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวา สาธุ น้องเมียน อ๋อลูกตาปรับบ้านเลยนะ แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้พักก่อนนะคะ
ตาสุดสนุก
ข้าวเหนียวพี่
เอกขนกสะดวกข้อมูลขับพร้อมลูกตา เต็นอยู่ข้างกราวด้วย นายสุพจน์วงศ์พระเนาหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ สาธุ
รับกาแฟได้นะคะ
หน่วยรับจตุปัจจัยอยู่เต็นท์ด้านนอกนะครับเดินไปตรงไปเจอเลยหลวงพ่อ แม่ปัจจัยใส่ตู้นะแม่นะ คุณอัชรารัตน์น้อยนพเก้าสองตารางวาสองร้อยบาทเจ้าค่ะ
พี่ใส่ถั่วค่ะ
สาธุรับโฉนดนะแม่ ปัจจัยใส่ตู้นี้เลยจ้ะ
พี่เอ็นแค่ถูก
วัตถุมงคลมีนะครับแม่ต้องการรับได้เลยนะคะ คุณสาโรธลือไทยหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทครับสาโรธลือไทยโชคดีรวย พิธีประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเริ่มพิธี
กาแฟร้อนด้วยนะคะ
หลวงตาก็จะงดเสียงในเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ
อย่าลืมกินกาแฟให้หนูด้วยเด้อ
โรงทานลำไยคณะผู้ใหญ่บ้านละหงและญาติพี่น้องสาธ
ฮะ อะไร
ุ โรงทานลำไยพี่น้องจากบ้านละหงนะครับ
หายใจไม่สะดวกเลย หายใจไม่ถึงท้อง
นางฟ้าสิบห้าท่าน ไปทานข้าวด้วยนะครับ ย่องลงโรงบดหินโรงโม่บดหินย่องลงเป็นเจ้าภาพเครื่องเสียงและไฟประดับ สองหมื่นสองพัน บาทเจ้าค่ะ
อ่า
อนุโมทนานะครับนางจำนงพรหมขันธ์สองตารางวาสองร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ ขอถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ทุกๆรูปนะครับเมตตาเดินทางมาถึงแล้ว
อ้าว
ในขณะนี้พระเดชพระคุณเจ้าเจ้าคนเจ้าคณะจังหวัด เมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ โยมเทพพระบุตรสุธาอัดหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยมาเทพพระบุตรจ๋ารับโฉนดไปบ้านด้วยพับพับเก็บใส่กระเป๋านะลูกนะ การวางดอกไม้ธูปเทียนวางสักการะหน้าโบสถ์ วางดอกไม้ธูปเทียนวางสักการะหน้าโบสถ์ดอก แผ่นทอง ปิดรอบโบสถ์เลยนะโยมนะลูกที่ทิศอุดร ทิศอีสานบุรพาอัคเนย์ทักษิณหรดี ปัจจิมพายัพตามลำดับนะครับเสร็จแล้วขึ้นไปปิดด้านบน
จ้ายังค่ะ หนูก็จะสู้ตักต่อไปมันแข็งมาก
ด้านวางนี้เลยนะแม่ อนุโมทนาบุญครับคุณเซียนไทยทิพย์หนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธ
บอกว่าตาให้กินไม่พอโชว์สะดือให้ดูด้วย โอ้ยเอาใจลูกค้าขนาดไหน
ุ อนุโมทนาบุญ นางอิจันสุวรรณนะครับหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธุ
กาแฟร้อนเด้อกาแฟร้อนเด้อ
อนุโมทนาบุญ
กินเลยอย่าเกรงใจกินเลย ให้อิ่มท้องจะได้มีบุญ
นางมาลิวันทองหล่อหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธุ โฉนดที่ยังไม่ได้อ่านให้อ่านอ่านแล้วโยมพับพับเก็บใส่กระเป๋านะโยมนะ
อ่า
ดอกไม้ธูปเทียนวางสักการะหน้าโบสถ์ถือแผ่นทองไปปิดทองในโบสถ์ โยมยายชูนวล
รับเลยจ้า
ละดีหนึ่งตารางวา หนึ่งร้อยบาทนะครับแม่ชูจ๋าสาธุรับโฉนดนะจ๊ะ อนุโมทนา คุณอรุณีระลึกดีหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทรับโฉนดด้วยคุณแม่พับพับพับเก็บไว้ใส่กระเป๋านะโฉนด นายประโยชน์พิมพรหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธุ โยมสำเภาแย้มชูหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธุ เวลาด่วนตมาก็จะด่วนแบบนี้แหละสาธุ คุณอุสาแย้มชูหนึ่งตารางวา หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาบุญสาธุ เอามาเพิ่มเติมบุญนะโยมนะเย็นนี้เขาว่ามีลิเกเด้อ
อร่อยมาก
ลือเดชลือไทยนะครับหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ
ใส่เยอะๆก็ได้อร่อยเหมือนกัน
สาธุ โฉนดพับเก็บเลยนะครับโฉนดพับเก็บเลย อาลูก
อ่า
เรายังมีเวลาอีกนะครับสี่สิบกว่านาที
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ในขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที พอถึงเวลา สิบสองนาฬิกาก็จะมอบหมายให้ฝ่ายพิธีการ โดยท่านอาจารย์กระแตหรืออาจารย์สันพิษได้เตรียมการไปตามลำดับ วันนี้พระเถระผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เดินทางมาถึงนะครับรองเจ้าคณะภาค ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว
อ่า
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นคณะกรรมการ ให้การรับรองจากกรุงเทพก็เดินทางมาถึงแล้ว
เป็นของแซ่บ
ประธานฝ่ายฆราวาสได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับประธานฝ่ายฆราวาส ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์จา
ได้เราแบ่งได้หลายอย่างได้
อาโฉนดที่ดินตารางวาละอุบาลโมยังเจริญ
สมองสามารถ
ปีข้างหน้าปีข้างหน้า
หลายอย่าง ในคราวเดียว
เอ่อมอบออยเตอร์ ปีกุทมบ่แม่
ทำนั่นทำนี่ไปพร้อมกันด้วยก็ได้
อนุโมทนาบุญที่พักสงฆ์โคกโตงชุมพลบุรีเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท
โอ้ยายมามามา ยายเอาบุญมาให้หนูแล้ว
สิทธิ์ สุทธศรีโลนะครับร่วม
มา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 
ตักให้หมดนะจ๊ะ
สิทธิ์ของหลวงพ่อทวัฒน์สุทธศรีโล ร่วม กองทุนบวชพระ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสาธุ ที่พักสงฆ์โคกโตงตำบลชุมพลบุรี ศิษย์หลวงพ่อทวัฒน์สุทธศรีโล ร่วมกองทุนบวชพระสาธุ ด้านนอกที่โยมเป็นเจ้าภาพพระไตรก็เป็นกองทุนบวชพระนะครับสาธุ ด้านในประรำพิธีของเรา
อ่า
เจ้าคุณแผ่นทองเมตตานั่งอยู่ในประรำนี้ พระพลึงแก้วยศนะครับโรงทานข้าวเกรียบ นายกฤษณาเป็นประสิทธิ์กุลพระไตรหนึ่งร้อยบาท
รับกาแฟนะจ๊ะรับกาแฟ
การบูชาพระไตรถือว่าเป็นเจ้าภาพบวชพระ
ขยะนี่ขอความกรุณาทิ้งทางนู้นจ้า ขอความกรุณาทิ้งทางนู้นนะคะช่วยหนูหน่อยนะคะ
เย็นนี้หลังจากประกอบพิธีตัดหวายสายสแรก
จ้าขอให้สวยขอให้รวยเด้
ฉลองแล้วก็จะเป็นการบวชพระ
อ ขยะทิ้ง
เจริญพรวางนี้เลยค่ะ
ถุงดำเลยจ้าหนูเตรียมไว้ให้แล้ว
อนุโมทนาคุณอนัญญาเกตรัตน์หนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทรับโฉนดไปด้วยค่ะ
เอายายมามามา
สาธุ จ้าจ้า ถวายการต้อนรับเจ้าคณะตำบลนาบัวพระโคสุนทร ธรรมรังสีวัดกระทมวนาราม เมตตาเดินทางมาถึงแล้ว ดูเหมือนกับพี่จิ๋มจะให้การต้อนรับท่านพระอาจารย์อยู่นะครับ
ฝากย่างต้องให้กำลังใจพวกหนูหน่อย
ขอบคุณวัดป่าโยธาประสิทธิ์ หกพันห้าสิบห้าบาท
รับกาแฟก่อนได้เลยจ้า
พร้อมด้วยโรงทาน น่องไก่ เป็นหลายกิหลายร้อยกิโลนะครับ นางอัมพรรูปโฉมหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทอัมพรรูปโฉม ครับสาธุนางสาวพีนิชา บุญเจริญมาแล้วบุญเจริญบุญเจริญเอออีกในจุ่มคะเนีย ตะกู้เจริญบุญเจริญ อนุโมทนา นางอุใจนางเง็กเนยเขียวหวาน เอ่ออุใจน่าจะเป็นกำนันเนาะเห็นเขาเขียน ห้าตารางวาห้าร้อยบาทอนุโมทนาบุญเจ้าค่ะ ค
หนูกลับมากินอีกรอบนะคะ
ุณชนานิตภัทรภูมิ
ไหว้สวยอย่างนี้กลับมากินอีกรอบนะลูก
พิสิทธิ์นะครับสองตารางวาสองร้อยบาทสาธุ ลัก ลักษีสนิทจันทร์ สนิทฉัตรนะครับสองตารางวาสองร้อยบาท พวกเราคนอายุปานนี้เขียนด้วยกันบางทีก็สะกดยากนิดหนึ่งอย่าว่ากันนะโยมเนาะ โยมจ๋ายืนห่างๆกันได้ไหมคุณพ่อคุณแม่ เออในช่วงโควิดอย่าไปเบียดกันมาก ห่างๆกันหน่อย เอออย่าเบียดกันมากนะครับห่างๆกันหน่อย
เอาสองถ้วยใช่ไหมครับ
อนุโมทนาคุณเพื่อสุขสอนหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธุ โยมที่จะบูชาพระของหลวงปู่เห ตอนนี้มีให้บูชาแล้วนะครับ คุณสหพงษ์เหมือนวาจาสามตารางวาสามร้อยบาทสาธุคุณพนัสกล่อมจิตสองตารางวาสองร้อยบาทสาธุ คุณทัศนีพลานุสองตารางวาสองร้อยบาทสาธุ อนุโมทนาบุญที่ดินสร้างโบสถ์ขนาดความกว้างยี่สิบสี่เมตรขนาดความยาวสามสิบสี่เมตร คุณแม่ปริศนาศักดิ์ ศรีชัยหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ แม่มันเด้งเนาะแม่คอดมาเนี่ยมาย่อยเนี่ยเด้อแม่เด้อ เออนางดวงแขสุขสมานสามตารางวาขนาดมันเด้งเด้อแม่อ้อยลังใบรวย
รับเลยจ้ากาแฟทานเลยจ้า
สาธุ ติงชโนด ชโนดต่างบอดหรือเอาเฮเยิง งานนี้บันฉลองเฮย อ๋อวัตถุมงคลนะครับรับได้นะครับ แม่เพื่อสุรสรแม่เพื่อ นวตราเตนอ
อยากกินตักนี่
อนุโมทนาบุญครับคุณสันสนี
อยากกินบ้างตัก
หงอนันต์นะครับสองตารางวาสองร้อยบาทสาธุสันสนีนะครับ
เจ้าของรีสอร์ททำให้เอง ถ้าขายอย่างนี้มีคนมาซื้ออย่างนี้ก็รวยตายเนาะขายถ้าขายที่ดิน
อาจารย์มาละ คุณ วัดบุรพารามสองนะครับหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธุ ครับในตอนนี้โยมทำบุญไม่ต้องอ่านอะไรเพราะว่าในตอนนี้เป็นเวลาที่ฝ่ายพิธีกรวิธีการจะนำเสนอรายนามพระคุณเจ้าพร้อมด้วยญาติโยม ก็ผมขออนุญาตปิดเสียงด้านนอกแต่เพียงเท่านี้ รัตนัตเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตัง
สาธุค่ะ
สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต สาธุ
อ่าสาธุสาธุค่ะ
สาธุ
อ่าแอน เอาขึ้นมาทีละสามเลยเดี๋ยวจะไปข้างล่าง
ใส่ไม่ได้อย่ามือสั่นนะคะ ใส่เลยค่ะอร่อยค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย
ครับตอนนี้ทางด้านอำนวยการนะครับเราจะงดใช้เสียงนะครับเราจะใช้เสียงทางด้านพิธีการนะครับลำดับต่อไป บุญก็ยังเปิดให้ดำเนินการอยู่นะครับบุญก็ยังเปิดให้ดำเนินการอยู่แต่ว่าเสียงจะขอใช้เสียงทางพิธีการนะครับซึ่งตอนนี้พระคุณเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณรนะครับได้ทำภัตกิจมื้อเพลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยังพอมีเวลาที่จะ
รับกาแฟได้นะคะโอวัลตินค่ะ
จัดเตรียม งานนะครับเพื่อให้งานของเรานั้นออกมาด้วยความเรียบร้อยด้วยดีนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากประธานสงฆ์
ตักให้หมดนะจ๊ะรับเลยค่ะ
พระ พระคุณเจ้านะครับ พระราชสุมนมุนีเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดธรรมยุทธปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุทธเป็นประธานสงฆ์ในวันนี้ทางฝ่ายบ้านเมืองนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากพ่อเมืองสุรินทร์ ผู้ว่าราชการสุรินทร์นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลนะครับ ที่จะเป็นประธานฆราวาสนะครับ วันนี้พร้อมด้วยข้าราชการในพื้นที่
ตักให้หมดจ้ามาเลยจ้า
มีกำนันผู้ใหญ่บ้านโรงเรียน องค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยงานต่างๆในพื้นที่นะครับ ก็ได้มา ร่วมกันจัดเตรียมงานนะครับ ซึ่งงานของเรานั้นก็มีระยะเวลาในการประกอบพิธีบุญนี้ระยะเวลาสองวันก็คือวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบแปดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวัน ปิดทองวันสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ แสดงความยินดีนะครับกับพี่น้องชาววัดป่าพนมกรอนะครับ ที่
ถังขยะอยู่ฝั่งนั้นนะคะ
เรา ได้ช่วยกันสร้างอุโบสถจนแล้วเสร็จนะครับตั้งตระหง่านสวยงามอยู่ในขณะนี้
ถังขยะอยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ
แล้วเสร็จนะครับด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องพุทธศาสนิกชนจากทั้งใกล้และไกลนะครับ
ได้เลยค่ะ
ก็ได้มา ช่วยกันร่วมกันบริจาคทรัพย์บริจาคกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ทำให้อุโบสถหลังนี้แล้วเสร็จสมบูรณ์ได้มาประกอบพิธีฉลองในวันนี้ทางภาษาพระว่าเรียกว่าพิธี
ค่ะสาธุค่ะตรงนี้เลยค่ะ
ผูกพัทธสีมาตัดหวายลูกนิมิต
ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุนะคะ
อุโบสถนะครับก็เป็นบุญใหญ่ที่
ร่ำรวยร่ำรวยนะ
เรา
ร่ำรวยค่ะ
ชาวพุทธเรานะครับได้มาประกอบพิธีอีกครั้งหนึ่ง
น่ารักจังเลยตั้งแต่อยู่มาก็มีที่นี่แหละ
เฉลิมฉลองความสำเร็จ
ขอร่วมบุญด้วย
ที่เราได้ร่วมกัน
ดีใจจังเลย
ทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงทรัพย์จนได้สร้างอุโบสถหลังหนึ่งเสร็จขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนา
จ้ามาเลยค่ะยินดีนะคะ มารับอีกได้นะคะไอติมเราก็อร่อยค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าได้เป็นบุญใหญ่แล้ว วันนี้เราก็มาประกอบบุญ
ดูหุ่นแล้ว
อันพิเศษนี้ซึ่งวัดหนึ่งหนึ่งนั้นก็คงจะมีอุโบสถเพียงวัดอุโบสถเพียงหลังเดียวนะครับ
ไม่พอค่ะอันนี้ไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเพิ่มค่ะ อันนี้เราตักให้ตามหุ่นนะคะ
มีโอกาสได้สร้างเพียงครั้งเดียวหลังเดียว
ขยะอยู่ทางฝั่งนี้นะคะ
ไม่เหมือนกุฏินะครับกุฏิมีหลายหลังได้
พอดีว่าหนูเพิ่งมา มาไว้ใกล้ๆ
นะครับ วิหารมีหลายหลังได้ กุฏิมีหลายหลังได้ ศาลาการประเรียนศาลาอเนกประสงค์มีหลายหลังได้ แต่ว่าอุโบสถนั้นก็มีเพียงวัดละหนึ่งหลังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งสำหรับคณะสงฆ์และพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาว วัดป่าพนมกรอชาวตำบลบ้านตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกเล็กน้อยนะครับ ที่จะได้ประกอบพิธีนะครับ เพราะนั้นก็ขอ ใช้เวลานี้ในการจัดเตรียมจัดสถานที่ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเริ่มพิธีนะครับ
สวดมนต์ข้ามปีนะ เขาจะให้เราช่วยอะไรอีกนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนไม่ได้ต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากค่ะ
เดี๋ยว
คุณแม่ไม่ยอม คุณแม่ไม่ยอมต้องสวัสดีก่อนนะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
อืม
หมดแล้วเหรอ
จะหมดแล้วจะปิดกิจการแล้ว
เอา
ขายดี
โอ้ยแปลว่าเราไม่ได้เปิดไอ้นี้ให้มันละลาย เนี่ยไม่ไม่ได้เปิดรูให้มันน้ำมันออกไง
อืมมันก็เลยหนัก
ใช่ ไม่ใช่มันไม่หนักหรอก มันไม่ยอมละลายสักทีมันเลยแข็งตัว
อืม
แป๊บหนึ่งค่ะสองนาทีค่ะ
ขออนุญาต ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
มือมือมันลื่นมันตักไม่ได้
ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ดีใจมากเลยที่ได้รับหลาน
แค่ดูวิดีโอปิดแล้วก็เปิดใหม่ โอ้ย ความทุกข์อย่าได้เห็นพอ